เราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของนักแสดงรุ่นใหญ่อาหนิงนิรุตนะคะบนหน้าจอไทย PBS อีกครั้งแล้ว ต่อจากนะคะเรื่อง T-Box ชายชรากับหมาบ้าค่ะ โดยละครเรื่องใหม่ชื่อรถรางเที่ยวสุดท้าย เรื่องนี้อาหนิงเล่าว่ารับบทเป็นอารักษ์นะคะ ชายวัย 70 ต้นๆ นิสัยก็เนี่ยค่ะชอบออกคำสั่งควบคุมความคิดคนอื่น แล้วก็ชอบการทำอาหารไทย มองว่าเป็นการอนุรักษ์ที่ดีงามนะคะ แต่ว่าชายวัย 70 ต้องอยู่กับสภาพสังคมยุคใหม่ บางอย่างก็ไม่คุ้นเคยค่ะ ทั้งสังคมออนไลน์ การเป็นครอบครัวเดี่ยว ที่สมาชิกก็แยกย้ายกันไป ไม่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ความผูกพันในครอบครัวจึงเป็นข้อความหลักที่จะสื่อในละครเรื่องนี้ละค่ะ พร้อมไปกับซีนอารมณ์ที่หลากหลายเหลือเกินไปฟังความรู้สึกของอาหนิงกันค่ะ
ตื่นเช้ามาหาโทรศัพท์ดูเพื่อนก่อน นั่นคือพระของเขาเลย แทนที่เขามีพระอยู่ที่บ้านพ่อแม่พี่น้องป้าปู่ย่าตายายเขาไม่นึกถึง เขาก็จะส่งสวัสดีคนนั้นสวัสดีคนนี้แต่ลงมาถึงบ้านไปนะ มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนไปเพราะมันเป็นวัฒนธรรมที่เราไปขโมยคนอื่นเข้ามาใช้ และเราทิ้งของเราไปหมด
เรื่องนี้ค่ะยังมีนักแสดงมากฝีมืออย่างอาหมูสมภพนะคะในเรื่องรับบทเป็นบริพัตรค่ะชายวัย 70 ต้นๆเหมือนกันแต่อาหมูจะแบบบุคลิกนิ่งๆสุขุมนะคะคนละขั้วกับอาหนิงเลยเพราะอาหมูในเรื่องนี้จะเป็นคนไม่ยึดติดค่ะใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่นเปิดใจรับฟังลูกหลานทุกวัยนะคะจากตัวบททำเอาอาหมูบอกโอ้โหอันนี้ปลื้มมากเลยและละครไทยนะโดยเฉพาะของไทย PBS มีเนื้อหาสาระค่ะให้แง่คิดแบบนี้นะคะโดยเฉพาะยุคสมัยนี้ช่วงวัยเจเนอเรชันต่างๆอย่างเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเติบโตมาไม่เหมือนกันเลยค่ะทำให้แนวทางการใช้ชีวิตและความคิดเนี่ยต่างกันเยอะอาหมูเลยบอกว่าละครเรื่องนี้แหละเหมาะนะชวนมาดูเลยในบ้านมาดูพร้อมกันทั้งครอบครัวจะเห็นอีกมุมที่คนหลายวัยเนี่ยสามารถปรับจูนกันได้ไม่ยากเกินไปค่ะ
คือผมได้มาเล่นแล้ว มันรู้สึก ปลื้ม ที่ได้เล่นบทแบบนี้ แล้วก็ ในเรื่องมันก็อาจจะมีโต้เถียงกันบ้าง คิดเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาทำความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน
ในเรื่องนะคะเขาก็แบ่งตาม generation ค่ะอย่างอาหนิงและอาหมูจัดอยู่ใน Gen B นะคะหรือว่า Baby Boomer ซึ่งก็มีนักแสดงวัยรุ่นอย่างปอนพลวิทย์แล้วก็ก้าวหน้ากิติพัฒน์ด้วย อันนี้น้องจะเป็นกลุ่ม Gen Y ค่ะโดยก้าวหน้าจะรับบทเป็นนาทีนะคะคนรุ่นใหม่ที่อยากอนุรักษ์วัฒนธรรมเดิมๆไว้แต่ว่าปอนค่ะรับบทพลาดอนก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันแต่คนนี้เขาจะมั่นอกมั่นใจในตัวเองอยากจะเดินตามความฝันแม้อาจจะขัดกับครอบครัวอยู่นะคะ
ไม่ว่าแม้กระทั่งคนเจนเดียวกันอย่างผมกับนาทีก็ถึงแม้จะเป็นเพื่อนซี้กันแต่ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แล้วก็ เป็นการคุยกันแบบที่ไม่ได้เป็นการถกเถียงแบบรุนแรงแต่เป็นการถกเถียงด้วยความเข้าใจครับ
ก็รู้สึกว่า ละครเรื่องนี้ทำให้เรา เข้าใจ บริบทของยุคสมัยแล้วก็เข้าใจคนวัยต่างจากเราตั้งแต่วัยที่ตอนนี้เราอายุ25เข้าใจวัย40ไปจนถึง60 70ซึ่งเราเข้าใจความเป็นเขาคือสังคมเราอะ <laughs> มีคนหลายยุคหลายเจนมาก ทุกแน่นอนว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วครับ
สู้สุขไม่ได้วีนทำ เปิดใจละ ใช่ไหมต้องเปิดใจ
นอกจากนี้นะคะยังมีนักแสดงสาวเปิ้ลภราดีอยู่ผาสุขค่ะที่เป็นตัวแทนของคน Gen X ค่ะโดยเรื่องนี้พี่เปิ้ลบอกว่าตัวเองถือเป็นคนกลางที่เข้าใจ Gen B และ Gen Y นะคะเรื่องนี้เธอก็ขอจำกัดความว่ารถรางเที่ยวสุดท้ายอาจหมายถึงวัฒนธรรมบางอย่างที่อาจจะเริ่มหายไปแล้วพร้อมๆกับคนรุ่นเก่านะคะก็ต้องการให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเก็บรักษาไว้ด้วยคุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่องรถรางเที่ยวสุดท้ายเร็วๆนี้ค่ะทางไทย PBS นะคะกดมาเลยที่หน้าจอหมายเลข3ค่ะ